สาเหตุที่ใครหลายคนยังไม่ประสบความสำเร็จ ยังไม่ได้เป้าหมายที่ต้องการสักที ก็อาจจะเป็นเพราะว่ายังมีบางอย่างที่คอยรั้งคุณเอาไว้ และ mindset ที่เรากำลังจะคุยกันนี้นะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่จะเข้ามาแก้ปัญหา เป็นสิ่งที่จะมาปลดสิ่งที่รั้งคุณเอาไว้นั่นเอง สิ่งนั้นก็คือวินัย คนสำเร็จ 1% เขามี super discipline หรือว่าการมีวินัยแบบโคตรๆนะคะ ไม่ใช่วินัยธรรมดา หนักเอาเบาสู้ คิดแล้วทำ พูดแล้วทำ ทำจนเสร็จ ไม่ว่าจะมีหรือว่าไม่มีอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะพร้อมหรือว่าไม่ ไม่ว่าสถานะจะไม่เอื้อแค่ไหนก็ตาม ถ้าคุณมีวินัยอะไรก็เป็นไปได้ ถ้าไร้ซึ่งวินัยอะไรก็เป็นไปไม่ได้นะคะ วินัยคือการตอบสนองอัตโนมัติในระดับจิตใต้สำนึกที่ฝึกฝนได้ อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาบอกว่า ถ้าอยากสำเร็จไม่จำเป็นต้องฉลาดกว่าคนอื่น แต่ต้องมีวินัยมากกว่าคนทั่วไป วินัยคือการทำสิ่งที่ควรทำแม้ว่าเวลานั้นจะไม่มีอารมณ์ หรือว่าจะไม่ได้อยากทำก็ตาม แม้ว่าเราทุกคนจะรู้นะคะว่าวินัยเป็นสิ่งที่สำคัญ และควรใช้ชีวิตอย่างมีวินัยมากๆ แต่แปลกใจไหมคะว่าทำไมคนส่วนใหญ่จึงไม่สามารถสร้างวินัยให้กับตัวเองได้ แล้วคุณล่ะคะคิดว่าตัวเองเป็นคนที่มีวินัยหรือเปล่า อย่างไมเคิลจอร์แดนนะคะ นักบาสเกตบอลที่ได้รับการยอมรับว่ายิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล เขาเป็นคนเดียวที่ทำแชมป์ NBA 6 ปีซ้อน โดยที่ไม่เคยมีใครทำได้เลยจนกระทั่งมาถึงปัจจุบัน คนส่วนมากคิดว่ามันคือพรสวรรค์ แต่คน 1% เข้าใจดีเลยนะคะว่าไม่ใช่ มันคือพรแสวงล้วนๆ เบื้องหลังของความสำเร็จนั้นมาจากวินัยในการซ้อมอย่างหนักมากกว่าคนทั่วไปหลายร้อยเท่า หลายคนพูดว่าเขาเป็นตำนานได้ก็เพราะว่าเขาเก่ง แต่ตัวเขากลับบอกว่าที่เขาทำได้แบบนี้เป็นเพราะเขาคิดเสมอว่าเขายังไม่เก่งพอต่างหาก เขาจึงมุ่งมั่นพยายาม ฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะว่าต้องการเก่งขึ้นอีก หลังฤดูการแข่งขันที่แสนเหน็ดเหนื่อยนะคะ นักกีฬาส่วนใหญ่ก็จะใช้ช่วงเวลานี้ในการพักผ่อนท่องเที่ยวหรือว่าผ่อนคลายในรูปแบบต่างๆ แต่ไมเคิลจอร์แดนเขายังคงฝึกซ้อมต่อ และทุกครั้งที่ซ้อมเขาก็จะคิดว่าตอนนี้กำลังแข่งจริงอยู่ เพื่อที่เวลาแข่งจริงจะได้รู้สึกปกติไม่ได้ตื่นเต้น ในวันหนึ่งเนี่ยเขาชูตมากกว่า 1,000 ลูกนะคะ แม้ในวันที่อายุมากขึ้นก็ตาม เขาก็พบว่าตัวเองเล่นแบบเดิมไม่ได้ ต้องเปลี่ยนรูปแบบการเล่น เขาก็จะพยายามฝึกซ้อมในสิ่งใหม่ๆ และก็พัฒนาจุดที่ตัวเองยังทำได้ไม่ดี นี่แหละค่ะคือยอดวินัยที่ทำให้เขามาไกลได้ขนาดนี้ การทำดีตอนคนเห็นไม่ใช่เรื่องแปลก การที่เขาเล่นดีต่อหน้าผู้คนมากมาย ก็เป็นผลพวงมาจากวินัยในการฝึกซ้อมตอนที่ไม่มีใครดูเขาเลยนะคะ การนั่งหลังตรงต่อหน้าครูไม่ใช่เรื่องยาก แต่การนั่งหลังตรงทั้งๆที่ ไม่มีใครเห็นนี่แหละค่ะคือวินัย ความจริงแล้วทุกคนอยากจะมีวินัยกันทั้งนั้นจริงไหมคะ แต่มันมีสาเหตุที่ทำให้คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแบบไร้วินัย ซึ่งหลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่ตัวเองไม่มีวินัย เพราะว่ายังมีสาเหตุเหล่านี้อยู่ มาดูไปพร้อมๆกันนะคะว่าอะไรที่ทำให้คนเราไม่มีวินัย จนติดนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง แล้วอย่าลืมเช็คด้วยนะคะว่าคุณเองอยู่ในข้อไหน ข้อที่ 1 ติดอยู่กับอดีต หลายคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะว่าเขาปล่อยให้อดีตยังตามหลอกหลอนเขาอยู่ หนึ่งในสาเหตุที่คาดไม่ถึงก็คือการดื้อเงียบ หลายคนที่พ่อแม่เข้มงวดกับคุณมาก สิ่งที่คุณตอบสนองออกไปจึงทำได้เพียงแค่การดื้อเงียบก็คือไม่ทำตามหรือว่าไม่ทำทันที ถ่วงเวลาไว้สักหน่อย อย่างเช่น พ่อแม่สั่งให้ทำการบ้าน คุณก็ยังไม่ทำเพราะรู้สึกว่าอยากจะเอาชนะ หรือว่าอยากจะต่อต้านแบบนี้นั่นเอง แม้ว่าวันนี้คุณโตแล้วนะคะ พ่อแม่ก็ไม่ได้ยุ่งกับคุณแล้ว แต่คุณยังติดนิสัยดื้อเงียบอยู่ โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว จนทำให้คุณกลายเป็นคนที่ผัดวันกันพรุ่งแบบนี้นั่นเอง ข้อที่2ก็คือการกลัวความสำเร็จ แปลกใจใช่ไหมคะ มันมีด้วยเหรอคนที่กลัวความสำเร็จ บอกเลยนะคะว่ามีค่ะ เพราะคนบางคนมีความเชื่ออย่างแรงกล้าว่าสำเร็จเท่ากับภาระ เขาคิดว่าคนสำเร็จจะต้องเหนื่อย จะต้องลำบาก จะต้องแบกโลกไว้ทั้งใบ จิตใต้สำนึกของเขาไม่อยากให้เขาเป็นแบบนั้น เลยไม่ยอมลงมือทำให้ตัวเองสำเร็จสักที ถ้าคุณกำลังเป็นแบบนี้นะคะ ไม่เป็นไร เราสามารถแก้ไขได้โดยการใส่ภาษาให้ตัวเองใหม่ อย่างเช่น จากที่เคยบอกตัวเองว่าสำเร็จเท่ากับภาระ นี่คือภาษาที่คุณสร้างขึ้นมาเอง ซึ่งมันก็จะคอยฉุดคุณไว้ไม่ให้สำเร็จนั่นเอง ดังนั้นนะคะ คุณจะต้องเปลี่ยนภาษาจากลบให้เป็นบวก อย่างเช่น สำเร็จก็เท่ากับช่วยคนได้เยอะ สำเร็จก็เท่ากับสบาย แบบนี้เป็นต้นค่ะ ข้อ 3 คือกลัวความล้มเหลว ตรงข้ามกับข้อ 2 เลยนะคะ คนเหล่านี้คิดว่าถ้าพยายามทำแล้วล้มเหลวล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็จินตนาการถึงชีวิตที่ล้มเหลวต่างๆ นานาได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะ เขาจึงไม่กล้าลงมือทำ เพราะถ้าทำแล้วไม่สำเร็จ ฉันก็จะโดนด่าเละแน่เลย จึงใช้ข้ออ้างว่าไม่มีเวลาบ้าง ก็คือการผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆนั่นเอง ข้อ 4 กลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไง จึงทำให้ตัวเองเลื่อนการลงมือทำไปเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่นหลายคนอยากจะลาออกจากงาน แต่ที่ไม่กล้าเพราะกลัวว่าพ่อแม่จะคิดยังไง กลัวว่าเพื่อนจะพูดยังไง หรือว่ากลัวว่าแฟนจะกังวลไหม ถ้าเจ๊งมาจะมีคนซ้ำเติมหรือเปล่า มันก็เลยทำให้คุณไม่กล้าลาออก หรือว่าไม่กล้าลงมือทำอะไรสักที ต่อมาข้อ 5 โดนเวลาหลอก ลองดูตัวอย่างนี้นะคะ มีตัวเลือกการทำรายงานส่งระหว่างธันวาคมปี 2018 ถึงกรกฎาคมปี 2019 และก็มิถุนายน 2018 ถึงธันวาคม 2018 คุณคิดว่าข้อไหนมีเวลาเยอะกว่ากันคะ ซึ่งถ้าดูกันดีๆแล้วค่ะ มันเท่ากันเลย นั่นก็คือ 6 เดือนเท่ากัน แต่เมื่อคนส่วนใหญ่เห็นข้อแรกว่าเป็นคนละปี ก็จะรู้สึกว่ายังอีกนานเลยยังมีเวลานะ แบบนี้ก็เลยจะชะล่าใจไม่ลงมือทำสักทีนั่นเอง ต่อมาข้อ 6 คือการมี mindset แบบผู้แพ้ ก็คือความคิดของเขามีแค่ได้กับไม่ได้ สำเร็จกับไม่สำเร็จเพียงเท่านั้นค่ะ อย่างเช่นต้องลดน้ำหนัก 10 กิโล คุณก็จะเริ่มมีความคิดแล้วว่ามันยาก อยากจะมีเงิน100 ล้าน ก็คิดว่ามันยากกันก็ไม่ทำหรอก วิธีการแก้ก็คือนำเป้าหมายนั้นมาซอยย่อยนะคะ อย่างเช่นลดน้ำหนัก 10 กิโลหรอ งั้นก็คิดแค่เดือนละกิโลก็แล้วกัน แบบนี้ก็จะช่วยได้มากค่ะ ข้อ 7 คือการกดดันตัวเองมากเกินไป ซึ่งหลายคนก็ไม่รู้ตัวนะคะ และที่สำคัญนานวันไปมันก็จะลากคุณไว้โดยที่ไม่มีทางรู้ตัวเลย อย่างเช่น พอคุณคิดว่าฉันเก่งไม่พอ ฉันดีไม่พอ ฉันทำไม่ได้ งั้นฉันก็ไม่ต้องทำหรอก ไปดูทีวี ไปดู Netflix ดีกว่า ต่อให้สิ่งนั้นดีแค่ไหนนะคะ แต่จิตใต้สำนึกบอกว่า แกทำไม่ได้หรอก คุณก็จะไม่ทำค่ะ วิธีเปลี่ยนก็คือคุณจะต้องมีเมตตาต่อตัวเอง เปลี่ยนจากกดดันตัวเองเป็นให้กำลังใจ เหมือนเวลาที่คุณเชียร์แฟนคุณที่เพิ่งคบกันใหม่ๆค่ะ เขาทำอะไรก็ดีไปหมดเลยใช่ไหมคะ เหมือนกันเลยค่ะ แค่เปลี่ยนเป็นคุณ ว่าเธอทำได้ เธอทำได้ เธอทำพลาดก็ยังน่ารักเลย ต่อมาข้อ 8 ไม่เห็นคุณค่าของเวลา ซึ่งคนส่วนมากเป็นแบบนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณไม่เห็นคุณค่าของชีวิต ก็จะไม่เห็นคุณค่าของเวลาเช่นกัน เพราะความจริงแล้วมันคือเรื่องเดียวกัน ถ้าเวลาของคุณหมดก็เท่ากับชีวิตของคุณจบแล้วใช่ไหมคะ ถ้าคุณเข้าใจและก็รู้คุณค่าของเวลา คุณก็จะไม่มัวเสียเวลาไปทำอะไรไร้สาระ เพราะเวลาคือทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของคุณ คน 1% เขารู้ว่าเขามีเวลาจำกัดบนโลกใบนี้ ดังนั้นเขาต้องทำให้คุ้มค่าที่สุด อย่างที่สตีฟ จ็อบส์เคยกล่าวสุนทรพจน์ให้กับนักศึกษาจบใหม่ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะคะ ก็เขาบอกว่าคุณมีเวลาบนโลกนี้จำกัด เพราะฉะนั้นอย่ามัวเสียเวลาใช้ชีวิตเพื่อคนอื่น ข้อที่ 9 ช่วงเวลาที่คุณเปราะบางที่สุดประกอบไปด้วย ช่วงเวลาที่คุณหิวค่ะ ช่วงเวลาที่คุณโกรธ ช่วงเวลาที่คุณเหงา และก็ช่วงเวลาที่คุณเหนื่อย อาจจะมองสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องพื้นๆง่ายๆนะคะ แต่นี่แหละค่ะ คือตัวการสำคัญที่รั้งคุณไว้ ไม่ให้ทำอะไรสักที วิธีแก้ก็ง่ายเลยค่ะ ก็ลองเช็คดูนะคะว่าคุณกำลังเกิดอาการอะไรอยู่ ถ้าเกิดหิวก็กินซะ กินของดีด้วย ถ้าโกรธก็ปล่อยวาง ถ้าเหงาก็ออกไปหาเพื่อนไปหากิจกรรมทำ ถ้าเหนื่อยก็พัก แก้ไขง่ายๆ แบบตรงไปตรงมาแบบนี้เลยค่ะ เมื่อคุณหายแล้วคุณก็จะมีแรง มีพลังกลับไปลุยกับชีวิตต่อ วินัยจะทำให้คุณสะสมความสำเร็จสม่ำเสมอจนกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ถ้าวันนี้คุณยอมรับว่าคุณไม่มีวินัย หรือมีวินัยที่ยังไม่มากพอ ก็มีวิธีเพิ่มวินัยแบบคน 1% มาฝากนะคะ คำว่า self discipline แปลว่ามีวินัยในตนเอง คำที่สำคัญกว่าคำว่าวินัย คือคำว่า self หรือว่าตนเอง วินัยคือ choice นะคะ มันเป็นการเลือกอย่างหนึ่ง คุณมีอำนาจ 100% ที่จะมีหรือว่าไม่มีก็ได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับคุณ 100% เลยค่ะ ไม่มีใครที่เกิดมาแล้วแล้วมีวินัยมาเลย แต่คุณเลือกที่จะเพิ่มมันได้ หลายคนสงสัยนะคะว่าการสร้างวินัยให้เป็นนิสัยได้ จะต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ ตามผลการวิจัยก็คือ 18 วัน 21 วัน 66 วัน หรือว่า 254 วัน แต่ว่าเราไม่ต้องไปสนใจงานวิจัยหรอกนะคะ เพราะวินัยมันเป็นสิ่งที่ต้องทำทุกวันตลอดชีวิตอยู่แล้ว เลิกทำเมื่อไหร่ นั่นก็ไม่เรียกว่าวินัยแล้วค่ะ ทีนี้มาดู 9 วิธีในการสร้างวินัยให้ถาวรกันนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือ แน่นอนว่าเราจะต้องเริ่มจากการมีเป้าหมายที่ชัดเจนก่อน เป้าหมายที่ชัดเจน ทั้งละเอียดและหยาบ หยาบก็คือสิ่งของ ละเอียดก็คือข้างในนะคะ อย่างเช่น ฉันเก่งขึ้น ฉันดีขึ้น ต่อมาข้อ 2 ก็คือการ reprogram นะคะ เพื่อให้มันเป็น automatic อะค่ะ คือการใช้คำพูดซ้ำๆย้ำๆลงไป ให้มันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกจนเราเชื่อ และเทคนิคนี้ก็คืออย่าไปโฟกัสว่าจะแก้สิ่งไม่ดี แต่ให้โฟกัสสิ่งที่ต้องการเลย อย่างเช่น แทนที่จะพูดว่าฉันจะไม่ขี้เกียจ ก็ให้พูดว่าฉันเป็นคนขยันไปเลยนะคะ ต่อมาข้อ 3 ก็คือ มีแผนการที่ชัดเจนว่าเป้าหมายที่ต้องการคืออะไร และ action ที่ต้องทำชัดเจน action นี้ไม่ใช่แค่ action ธรรมดา แต่มันเป็น keystone action นะคะ ก็คือการกระทำบางอย่างที่จะส่งผลเป็น domino effect ส่งผลไปยังเรื่องอื่นๆในชีวิตของคุณด้วย อย่างเช่น เมื่อออกกำลังกายแล้วทำให้กินอาหารดีขึ้น หลับดีขึ้น ช้อปปิ้งน้อยลง เพราะว่าได้รับฮอร์โมนความสุขเพียงพอแล้ว ก็จะทำให้ประหยัดขึ้น หุ่นดีมากยิ่งขึ้น มั่นใจมากยิ่งขึ้น ข้อ 4 คือการรับผิดชอบ รู้ว่าอะไรควรทำก็ต้องทำ อะไรที่ไม่ควรทำก็ไม่ทำ ควรมีการลงโทษตัวเองด้วยนะคะ อย่างเช่น ปรับเงินเมื่อไม่ทำตามกฎที่ตัวเองตั้งไว้ แล้วก็นำเงินที่ได้ไปทำบุญหรือว่ายกให้คนอื่น แล้วก็ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำได้ และก็ควรที่จะเป็นจำนวนที่มากพอให้คุณไม่กล้าผัดวันประกันพรุ่งอีกเลยนะคะ อย่างเช่น ครั้งละ100หรือว่าครั้งละพัน ไม่ใช่แค่ 1 บาทหรือว่า 5 บาทแบบนี้ มันก็อาจจะไม่สะทกสะท้าน ข้อ 5 คือการสร้างองค์ประกอบชีวิตให้สอดคล้องกับผลลัพธ์ที่อยากได้ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าไม่ชอบอ่านหนังสือก็อาจจะใช้วิธีในการซื้อหลายๆเล่ม แล้วก็วางไว้หลายๆจุดเพื่อดักตัวเอง หรือว่าอาจจะมี audio book หรืออาจจะมี e-book อีกก็ได้ ไม่ว่าจะไปตรงไหนก็เจอ เจอแล้วก็ต้องหยิบมาอ่านแบบนี้เป็นต้น ข้อ 6 คือ start small and simple นะคะ ซอยเป้าหมายใหญ่ให้เป็นเป้าหมายย่อยๆ อย่างเช่น จากที่ไม่เคยวิ่งเลย ตั้งใจจะวิ่งมาราธอนให้ได้ โดยเริ่มจากวิ่งให้ได้วันละ 500 เมตร ถึง 1 กิโลเมตร หรือว่าน้อยกว่านี้ก็ยังได้ ขอให้ได้เริ่มแล้วก็ค่อยๆเพิ่มเป็นต้น ข้อ 7 กฎของค่าเฉลี่ย ก็จงรายล้อมไปด้วยเพื่อนที่มีวินัย ข้อ 8 แสร้งทำไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง เราจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ fake it until you make it นะคะ หรือจะเรียกว่าฝึกฝืนจนชินก็ได้ ข้อ 9 ก็คือทำข้อ 1-8 ซ้ำไปตลอด ต่อมาคือกฎ 5 วินาทีนะคะ ซึ่งกฎ 5 วินาทีนี้จะทำให้คุณสามารถสำเร็จมากยิ่งขึ้น ทำงานได้เข้าเป้ามากยิ่งขึ้น มีพลังมากยิ่งขึ้น เพราะกฎนี้จะลดอัตราการผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ ซึ่งการผัดวันประกันพรุ่งนี่เองค่ะ เป็นปัญหาใหญ่ของมนุษย์เลยใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ สมองของคนเรานั้นถูกดีไซน์มาเพื่อปกป้องร่างกาย หรือว่าปกป้องเราให้อยู่รอดปลอดภัย ซึ่งความจริงสมองมันหวังดีกับเรานั่นแหละค่ะ มนุษย์เราถูกออกแบบมาให้ทำแค่ไม่กี่อย่างก็คือสืบพันธุ์และก็อยู่รอด การที่เราจะอยู่รอดได้ ก็ต้องไม่ทำอะไรที่เป็นอันตราย แล้วอะไรบ้างที่สมองถือว่าอันตราย ก็คือสิ่งที่อยู่นอกเหนือ comfort zone นั่นเอง แล้ว comfort zone คืออะไร comfort zone ก็คือสิ่งที่ทำแล้วคุณไม่อึดอัด ทำแล้วสบายใจแล้วก็ชิน ยกตัวอย่างเช่น แปรงฟัน ดื่มน้ำ ดูทีวี เล่น Facebook เล่น IG ส่งไลน์อะไรแบบนี้แหละค่ะ นี่แหละคือ comfort zone ซึ่ง comfort zone ของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากัน ทีนี้อะไรก็ตามที่มันเกิน comfort zone ของคุณไป สมองจะเห็นว่าสิ่งนี้เป็นอันตราย แล้วมันก็จะคอยหาเหตุผลดึงคุณกลับเข้ามาเหมือนกับว่ามีเสียงเตือนตอนไปปล้นธนาคารอารมณ์ประมาณนั้นเลยค่ะ มันจะคอยให้เหตุผลว่าอย่าไปทำนะ เพื่อให้คุณได้อยู่ใน comfort zone ตลอดไป เมื่อคุณอยู่ใน comfort zone คุณก็จะทำอะไรแค่แบบเดิมๆ แล้วผลลัพธ์ก็จะได้แบบเดิมๆ ก็คือปลอดภัย แต่นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมคนส่วนมาก จึงไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าไม่สามารถออกจากกรอบนี้ได้ ซึ่งถ้าคุณไปดูคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ เขาสามารถทลายกำแพง comfort zone นี้ออกไปได้ ในหนังสือบอกว่ามีวิธีง่ายๆ วิธีเดียวที่จะสามารถทำลายข้อจำกัดเหล่านี้ได้ก็คือ การใช้กฎ 5 วินาที และมันใช้แบบนี้ค่ะ ก็คือการนับถอยหลัง 5 4 3 2 1 แล้วก็ลงมือทำเลยนะคะ ห้ามนับ 1 ไปถึง 5 เด็ดขาดมันไม่ work ค่ะ เหตุผลก็เพราะว่าการนับถอยหลัง มันจะทำให้สมองโฟกัสมากกว่า